น้องชาย ‘ฮิวโก้ จุลจักร สืบสกุลเจ้า เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและเรียบง่ายมากๆ สำหรับคู่ของฮาน่า ทัศนาวลัย กับสามี ‘ฮิวโก้ จุลจักร และลูกชายสุดหล่อทั้งสองคน น้องฮาร์เปอร์ น้องฮันเตอร์ และเรียกว่านานๆ จะได้เห็นตระกูลจักรพงษ์รวมตัวถ่ายรูปครอบครัวกันสักครั้ง และครั้งนี้อบอุ่นรักกว่าครั้งไหนๆ เรียกว่าเป็นภาพที่หาดูยากเลยก็ว่าได้ เพราะภาพนี้มีทั้งคุณแม่ของฮิวโก้ อย่างหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์ และคุณกี้ กอสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์ และน้องชายของฮิวโก้ คุณดอมินิก ภูสวัสดิ์จักรพงษ์ ร่วมเฟรมอยู่ด้วย ภาพจากรุ่นคุณย่าสู่รุ่นหลาน ดอมินิก ภูสวัสดิ์จักรพงษ์ หรือคุณกู้ หนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษ เป็นน้องชายของฮิวโก้ จุลจักร จักรพงษ์ ที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี พื้นที่ที่ใช้พูดคุยครั้งนี้จึงเกิดขึ้นภายในวังจักรพงษ์ ซึ่งมีมุมทำงานขนาดเล็กของคุณกู้ซ่อนตัวอยู่ น้องฮาร์เปอร์เด็กชายทัศนจักรจักรพงษ์ บุตรชายคนโตของฮิวโก้และทัศนาวลัย ถอดความรูปงามจากผู้ชายในตระกูลจักรพงษ์มาโดยแท้ โดยนับถอยไปตั้งแต่คุณพ่อจุลจักรจักรพงษ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เมื่อครั้งที่หม่อมหลวงนริศราพาฮิวโก้กลับมาประเทศไทย ก็ได้พาฮิวโก้บุตรชายเข้าเฝ้าในหลวง เพื่อขอบรมราชานุญาตจากพระองค์ ให้ฮิวโก้ได้ใช้นามสกุลจักรพงษ์ เพื่อจะได้มีผู้สืบสายราชสกุลนี้ ซึ่งในหลวงก็ทรงมีพระเมตตา อนุญาต หม่อมราชวงศ์นริศราสมรสครั้งแรกกับเอลเลน เลวี มีบุตรชายหนึ่งคนคือ จุลจักรจักรพงษ์ หรือเล็ก หรือฮิวโก้ และสมรสครั้งที่สองกับกอสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์ ทอมสัน บุตรชายของแกรี่ ทอมสัน กับหม่อมราชวงศ์สายสวัสดิ์ สวัสดิวัฒน์ ทอมสัน มีบุตรชายอีกหนึ่งคนคือ ภูสวัสดิ์จักรพงษ์ หรือกู้ ชื่อเล่นเล็ก มีชื่อจริงว่า ฮิวโก้ จุนอเล็กซานเดอร์ เลวี เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นบุตรชายคนโตของหม่อมหลวงราชวงศ์นริศจักรพงษ์ กับเอลเลน เลวี ถือเป็นพระนัดดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ซึ่งเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเชษฐาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ฮิวโก้มีสายไทยอังกฤษ รัสเซีย ยูเครน และสกอต ผ่านทางมารดา และเขายังมีน้องชายต่างบิดาหนึ่งคนคือ โดมินิก ภูวสวัสดิ์จักรพงษ์